สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้กับช่อง Kengkla Trade นะครับ จะมาวางแผนเก็งกำไรของตัว CAZ นะครับ ประจำวันที่ 19 กันยายน 2564 ครับ ก่อนอื่นเลยผมขอสรุปเซตสั้นๆก่อนนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เซตปิดอยู่ที่ 1,625 ครับ มีแรงเทขายลงมาค่อนข้างที่จะแรงอีกแล้วนะครับ วันนี้ซึ่งแรงเทขายต่ำสุดของเขาเทอยู่ที่ประมาณ 1,617 นะครับ เพราะฉะนั้น 1,615 เรายังรับอยู่นะครับ แต่เมื่อ 1,615 หรือในกรอบ sideway 1,615 ถึง 1,643 ครับ ช่วงบริเวณนี้เขาอาจจะ sideway อีกสักพักนะครับ แต่ถ้าเมื่อเขาเลือกทางนะครับ เขาอาจจะร่วงลงได้ถึง 1,600 นะครับ แต่เมื่อร่วงลงถึง 1,600 นะครับ เพื่อนๆก็ค่อยๆสังเกตกันอีกทีนึงนะครับว่าเราสามารถว่าเขารับอยู่หรือไม่หรือเราจะเล่นหุ้นเป็นรายตัวนะครับ หรือถ้าเซ็ตจะเลือกทางของช่วงนี้นะครับ แล้วทะลุไป 1,643 ได้เลยนะครับ เพราะนั้นเราก็อาจจะต้องวางแผนเป็นรายตัวไปเลยนะครับ ของการเก็งกำไรช่วงนี้นะครับ ส่วนตัว CAZ มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ เราไปดูใน Time Frame Day กันได้เลยครับ วันนี้ผมมาวิเคราะห์ตัว CAZ นะครับ ซึ่งราคาปัจจุบันนะครับเขาปิดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ขอโทษ3บาท 80เป็นแนวต้านพอดีผมเลยมองไม่เห็นครับ ซึ่งลักษณะของ CAZ นะครับ เรามาดูแนวรับแนวต้านกันก่อนเลย แนวรับนะครับ แนวรับแรกของ CAZ ที่ต้องรับให้อยู่เลยนะครับ อยู่ที่ราคา3บาท64 แนวรับถัดไปครับ3บาท50 แนวรับถัดไปครับ3บาท38 ซึ่งแต่ละช่วงจะมีความระยะห่างค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ แต่จากสังเกตได้ว่าถ้าแนวรับที่3บาท64 เป็นแนวรับแรกก็คือแท่งเขียว เต็มแท่งก็คือครึ่งราคาของแท่งเขียวเต็มแท่งของราคาล่าสุดของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ แต่คราวนี้มีความน่าสนใจของตัว CAZ คือเขาปิดเขียวแท่งเต็มเลยนะครับ เพราะนั้นอาจจะมีแรงส่งต่อได้ถึงวันจันทร์นี้เลยนะครับ แต่ถ้าแนวรับที่เขาควรจะย่อลักษณะของเขาจะย่อลงมานะครับ ก็อาจจะย่อลงมาอยู่ที่แนวรับครึ่งแท่งคือ3บาท64 นั่นเองนะครับ ส่วนแนวต้านนะครับที่เราจะมาวางแผนกันเลยนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ แนวต้าน ช่วงนี้ของ CAZ จะอยู่โซนบนค่อนข้างที่จะสูงนะครับ หลังจากที่รอบที่แล้วเขาไปเช็คถึงราคา4บาท40 แล้วไม่สามารถยืนได้ก็ มีไส้โดนเทลงมาอีกหนึ่งที และ ในอีก 2 วันถัดมานะครับเขาก็มีไส้ข้างบนอีกแล้วครับ หลังจากที่เขาพยายามไปเช็คอยู่ที่ประมาณ4บาท30 กว่าๆครับเขาก็ไม่มีแรงสามารถที่จะยืนอยู่ได้ เขาก็โดนร่วงลงมาและลงมา ปรับฐานย่อตัวค่อนข้างแรงหลังจากที่มีสัญญาณของแท่งเขียวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทำให้เรามีว่าเขาจะกลับไป เช็คอยู่ที่ราคา แนวต้านเดิมหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นแนวต้านเราที่เราจะมองว่าเขาควรจะต้องผ่านก่อนอันดับแรกเลยครับ อยู่ที่ราคา3บาท96 ราคาต่อไปคือ4บาท.04นะครับ และราคาสูงสุดผมขอไว้ข้างบนก่อนเลย4บาท40 เพราะนั้นเขาอาจจะต้องเช็คแต่ละแนวต้านให้ได้ก่อนครับ เพราะนั้นถ้าเขาผ่านราคาที่4บาท4ไปนะครับเขาอาจจะมีการแรงซื้อขายแรงอีกที และอาจจะมีการย่อว่าโอเค ฐานที่แนวต้าน4บาท4ของเราเนี่ยเป็นแนวรับได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องมีไส้เทียนเหมือนกับตรงเดิมเหมือนเดิมที่แท่งที่ผ่านมานะครับ เพราะนั้นเราจะมาวางแผนของตัว CAZ กันก่อนเลยครับผม แผนนะครับกรณีที่1นะครับ กรณีย่อนะครับ ซึ่งผมมองว่าเขาสามารถย่อได้นะครับ เขาอาจจะย่อมาถึงประมาณราคาย่อถึง ราคา3บาท64 อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นั่นเองคือ ครึ่งทางของแท่งเขียวปิดแท่งเต็มนะครับ3บาท64นะครับ เพราะนั้นถ้าเขาย่อตรงนี้อาจจะมีการ พักตัว ถ้าเขามีเกิดการพักตัวราคาที่ประมาณ3บาท64ถึง3บาท80เราสามารถ สะสม ราคา3บาท64ถึง3บาท80ได้เลยนะครับ ส่วนเพราะว่าแต่ผมก็มองว่า CAZ มีโอกาสย่อมากเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ จากลักษณะนิสัยที่เขาเวลาที่เขาปิดแท่งเขียวเต็มนะครับเขาจะมีแท่งแดงของวันถัดมาเลย ถ้าเราสังเกตได้นะครับใน time frame ย้อนหลังก็คือตัวอย่างบริเวณนี้ 1 2 3 4 เห็นไหมครับ ลักษณะที่เขาปิดแท่งเขียวเต็มอย่างเงี้ย วันถัดมาเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะย่อ เพราะนั้นผมก็มองว่าเขาอาจจะย่อได้ถึง3บาท64 เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าโอเค ถ้าเขาย่อนะครับ เขาควรย่อที่3บาท64แล้วเราสะสมได้ในราคาช่วง3บาท64ถึง3บาท80แต่กรณีที่ 2 ถ้าเขาจะผิดแผนเลยของเราก็คือ ขึ้นต่อนะครับ ถ้าขึ้นต่อนะครับ กรณีที่ราคาอยู่ที่บริเวณ3บาท80เพราะนั้น แป๊บนึงนะครับ กรณีที่เขา อยู่ราคาปัจจุบันอยู่ที่3บาท80ถ้าเขาจะไปต่อได้นะครับ เพื่อนๆควรจะสะสมอยู่ที่ประมาณ3บาท80ถึง3บาท84คือ 2 ช่องนั่นเอง เช็คอะไรครับ เช็คกรณีถ้าเขาเปิดแล้วสามารถ ยืน อยู่ เหนือ ราคาเปิดก็คือราคาเปิดของเรา เช่น ราคาเปิดเราอาจจะเปิดที่3บาท80 เพราะนั้นเราก็ถ้าเขายืนได้3บาท80 3บาท82 3บาท84 เพื่อนๆก็สามารถสะสมได้ทันที แต่ถ้ากรณีที่เขาเปิดกระโดดไปก็จริงครับ ในกรณีเปิดเต็มแท่ง กระโดดไปที่3บาท84 แต่ไม่สามารถยืนอยู่เหนือได้เลย ก็คือมีแรงเทขายลงมาเกิดแท่งแดง เพื่อนๆก็ยังจะต้องรอดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าซื้อ เพราะฉะนั้นราคาที่ถ้าเขายืนสามารถเปิดได้ก็ควรเข้าสะสมทันที ส่วนเป้าหมายของเรานะครับ เป้าของเราก็คือมองรอบนี้ครับเขาถ้าผมมองว่าถ้าทะลุ4บาท4ก่อนโอเค ถ้าเขาผ่านแนวต้านที่4บาท4ได้ ผมก็เลยมองว่า ถ้าทะลุเป้าบาท4บาท4ก็คือมองเหนือแล้วเอาแนว cut loss ของเราที่4บาท4เป็นตัว cut ละกันนะครับสำหรับรอบนี้ ส่วนกรณีถ้าเขาจะย่อก็คือรอบนี้ถ้า cut ผิดกรณีทุกทางก็คือผมมองไว้สัก3บาท50แล้วกันนะครับ ก็คือบริเวณฐานของนี่ก่อนที่เขาจะมีการยกตัวของแท่งเขียวเต็มแท่งนะครับ เพราะนั้น3บาท50ผมขอเอาไว้เป็น cut loss เลยนะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะ cut ตามกรณีที่เพื่อนๆเห็นว่าเหมาะสมหรือเพื่อนๆยอมรับได้นะครับว่าโอเค ฉันสามารถขาดทุนได้ เท่านี้ฉันก็เลยจะ cut loss อยู่ตรงนี้ แต่ว่ามองรอบนี้ก็คือเขาอาจจะหลุดได้ถึง3บาท50นะครับ แต่ถ้าหลุด3บาท50ก็เป็นกรณีผิดทางเลยนะครับ หรือถ้ารอบนี้เขาจะย่อกันแรงๆก็คือหลังจากที่เขาทำเกิดการที่จะขึ้นไปแล้วก็คือย่อแรงก็คืออาจจะย่อได้ถึงราคากลางอยู่ที่ประมาณ3บาท30เพื่อนๆก็ต้องรอดูอีกทีครับว่าที่ราคากลาง3บาท30เขารับอยู่หรือไม่นะครับ ส่วนสัญญาณต่างๆของ RSI นะครับ MACD ก็ค่อนข้างที่จะอยู่สูงแล้วนะครับ เขาอาจจะไปต่อได้อีกนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องเฝ้าระวังในการของตัว CAZ นะครับในการเก็งกำไรระยะสั้นจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ทำการบ้านเสร็จแล้วนะครับ ใครที่ชื่นชอบในการทำการบ้านของผมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Kengkla Trade ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ